กระดูกสันหลังยุบเนี่ยคืออะไรนะฮะจริงๆมันคือการหักของกระดูกนะครับแต่เกิดที่กระดูกสันหลังเท่านั้นเองนะครับเราจะเรียกว่าเป็นกระดูกสันหลังยุบนะครับซึ่งการหักเนี่ยโดยทั่วไปเราก็มักจะคิดว่าเกิดจากการกระแทกอุบัติเหตุนะสำหรับกระดูกสันหลังเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็เกิดจากอุบัติเหตุนี่แหละนะฮะแต่ในบางรายนะครับอุบัติเหตุเบามากๆเลย ก็สามารถยุบหรือหักได้เลยนะครับเช่นในคนที่กระดูกโครงสร้างไม่ดีอยู่แล้วมีกระดูกพรุนเยอะๆนะครับซึ่งพบในผู้ป่วยหญิงอายุมากๆนะครับกรณีอย่างนี้เนี่ยผมเคยเจอเคสหนึ่งนะคนไข้แค่จามเฉยๆเลยนะครับแต่จามแรงเลยล่ะก็ปวดหลังแป๊บเลยนะครับ Xray พบว่ามีกระดูกสันหลังยุบด้วยนะครับก็สำหรับอาการของคนไข้กลุ่มนี้นะครับอาการหลักเลยก็คืออาการปวดในตำแหน่งที่มีการหักนะครับแต่เนื่องจากตรงกระดูกสันหลังเองเนี่ยมันจะมีเส้นประสาทอยู่ด้วยนะถ้าเกิดมันหักแล้วมันเคลื่อนนะครับมากดทับเส้นประสาทก็จะเกิดอาการทางระบบประสาทได้เช่นมีอาการขาอ่อนแรงขาชาได้หรือบางคนก็ควบคุมปัสสาวะไม่ได้เช่นกันนะครับในกรณีที่เราสงสัยว่าอาจจะมีกระดูกสันหลังหักหรือยุบนะครับในกรณีอย่างนี้ผมแนะนำนะว่าควรจะไปพบแพทย์ทุกรายเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรารักษาได้ไม่ทันท่วงทีเนี่ยในบางรายอาจจะเกิดความพิการถาวรเช่นนอนติดเตียงได้เลยเดินไม่ได้ได้เลยหรือว่าหลังค่อมถาวรได้เลยนะครับ